ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับร้านขุนแผนแต่งรถนะครับวันนี้เราได้ทำการจับยกนะครับ ไทเกอร์ขับ 4นะครับ ใช้ชุดยกยูนิคอนนะครับ5นิ้วนะครับโช้ค robust RX 1000นะครับซึ่งความยาวในความยาวของโช้คเนี่ยจะเป็นการรองรับการยก5นิ้วนะครับ นะฮะแล้วก็อุปกรณ์นะฮะต่างๆของลูกค้า ที่มาแล้วสภาพไม่ดีเราเปลี่ยนหมดนะครับนี่ฮะชุดประกอบนะครับบูชปีกนกล่างบูชปีกนกบนต่างๆ ลูกหมากปีกนกบนลูกหมากปีกนกล่างนะครับบูชกันโคลง นะครับ ต่างๆนานา การสะบัดครับการสะบัดเป็นของ โรบัสครับ เป็น 4 way นะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ สวยงามครับตอนนี้เราทำด้วยความมาตรฐาน ขอบอกตรงนี้นิดนึงนะครับก็คือว่า เห็นท่อที่ตัดไหมครับตรงนี้ก็คือว่า ไทเกอร์นะครับไทเกอร์จะต้องตัดท่อนะครับเพราะว่าตัวเพลาเนี่ยมันจะยืดลงมานะครับ ลูกค้าต้องไปทำท่อเพิ่มนะครับ ด้านหลังก็จะมีอะแดปเตอร์นะฮะ ครับมีก็รองของ ยูนิคอนนะครับ โช้ค RX 1000นะครับ โช้ค RX 1000ความยาวรองรับการยกนะครับ นี่ครับสวยๆงามๆนะครับ ท่านใดต้องการยก นะครับแจ้งมานะครับต้องการยกแจ้งมา มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือว่า เป็นชั้นหลังครับเป็นชั้นหลังนะครับ ของ Outlander นะครับในข้างเป็นรุ่น2ชั้นนะครับ เป็นชนหน้าตัวนี้สามารถติดวินได้นะครับ นะฮะชนหน้าสามารถติดวินได้นะครับเดี๋ยวรอ snorkel ครับเดี๋ยวติด snorkel เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวติด free lock ด้วยนะครับเดี๋ยวติด free lock ด้วยนะครับ ยังไงแล้วสนใจติดต่อร้านขุนแผนแต่งรถได้นะครับ 084-079-9990 นะครับ 084-079-9990 นะครับหรือในไลน์นะครับ @kp4x4 นะครับ @kp4x4 ครับ มาสอบถามก็ได้ครับ รับรองว่า ราคาไม่แพงแล้วก็ได้มาตรฐานอย่างแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย